จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮากลับมาพบกับช่องน้องซอน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะจ๊ะ ของวันที่คืนวันที่ 20 กรกฎาคมมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ ทั้งสองดาวเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 20 กรกฎาคมเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งผลของหุ้นดาวโจนส์วันที่ 19 ก่อนเนาะจ้ะว่า ผลเป็นจั่งใด เข้าตัวใดแน่เนาะจ้ะ จากที่เฮาให้ไปเนาะจ้ะ เฮาก็ให้เด่น 1 กับ 9 เนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะ ของ VIP นะจ๊ะ บนเฮาก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ ก็คือ 13 แล้วก็เข้าอีกตัวหนึ่งก็เข้าล่างจ้ะ เข้าล่างนี่เฮาเข้าตรงๆ เนาะ แต่ว่าจะเป็นตัวรองเนาะจ้ะ สำหรับล่างเข้าตัวรอง คือ 80 เนาะจ้ะ อีกตัวหนึ่งปกตินะจ๊ะ เฮาก็เข้าล่างคือกัน แต่จะเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ ก็คือ 81 เนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะ ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลเนาะจ้ะ ได้เอาไปใช้แนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่เนาะจ้ะ จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของวันที่ 20 กรกฎาคมกันเลยเนาะจ้ะ ว่าได้ตัวใดเนาะ จ้า อันนี้ก็เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะ ของคืนวันที่ 20 กรกฎาคมเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปเป็นแนวทางทั้งสองดาวเนาะจ้ะ จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ สำหรับตัวเด่นเนาะจ้ะ เฮาก็ให้เด่น 4 กับ 8 เนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ เฮาก็ให้เบิ่งตัวฟันก่อนเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ฟัน 4 เนาะ ฟัน 4 จ้ะ สำหรับตัววิ่งรูดนะจ๊ะ เฮาก็ให้ 8 กับ 4 เนาะจ้ะ เฮามาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะ ตัวเน้นเฮาก็ให้ 40 จ้ะ 46 86 87 จ้ะ มาเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองเฮาก็ให้ 05 36 17 47จ้ะ จะสำหรับที่เราจะให้ ตัวเน้นนี่เนาะจ้ะตัวเน้นเราก็ให้ไปเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ ตัวเน้นนี่แต่ว่าสำหรับตัวเน้นตัวเจาะนี่จ้ะเราก็ เข้ายากแน่เนาะแต่ละมื้อ เราก็มีเข้าแน่ หลุดแน่ล่ะจ้ะแต่สำหรับเราจะไปแนะนำก็คือจะเป็นตัวนี้จ้ะฟันวิ่งรูดตัวนี้จ้ะ เราก็จะเข้าง่ายกว่าเนาะจ้ะก็เข้าเกือบทุกมื้อนะจ๊ะของตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะจะเล่นง่ายกว่าสำหรับหุ้นนะจ๊ะ จะเป็นได้แน่นอนผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอนชาแนล เห็นตัวเด่นตัวเน้นแล้ว ถึกอกถึกใจมักชอบตัวใดบ่น้อจ้ะ ไปเข้ากับเลขในดวงใจบ่สามารถเอาไปพิจารณาได้เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งได้เด้อจ้ะ ว่าเราจะไป เน้นหนักเน้นเบาบ่จ้ะ จ้ะ ท้ายนี้นะจ๊ะช่องน้องซอนชาแนลจ้ะ กะขอขอบคุณนะจ๊ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปของน้องซอนชาแนลนะจ๊ะ ก็ขอให้มีสุขภาพ แข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ เฮากะพบกันใหม่เนาะจ้ะในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ช่องน้องซอนชาแนลกะขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า